โอ้โห เชื่อไหมครับว่าประเทศไทยนะครับมีคนเทรดสั้นเยอะขนาดนี้นะครับ จากการที่มีคนทักเข้ามามากมายนะครับ ถามว่า indicator ตัวนี้นะครับสามารถเทรดสั้นๆได้หรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวทูจะพาไปชมเทคนิคนะครับการเทรดสั้นๆผ่าน indicator EARLY EDGE GOLD เดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กราฟทองคำ1นาทีนะครับ time frame 1นาที indicator นะครับมีแจ้งสัญญาณ sell มานะครับ เราก็ทำการกด sell เข้าไปเลยนะครับทิวกดเข้าไป4ไม้นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคที่มีในคลาสนะครับที่จะสอนหลังจากที่รับเครื่องมือ indicator ตัวนี้ไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราตั้ง sell เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาใส่ SL นะครับ ทุกคนจะเห็นว่า SL เนี่ยเรามีโชว์ค่าที่ตารางด้านขวานะครับ เป็นค่าของ upper เป็นค่าของ upper ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ SL ที่โซนแถว4549 แล้วนะครับ ก็ทำการไล่ใส่นะครับให้ครบทั้ง 4 ไม้ SL จะเป็นจุดเดียวกันนะครับ SL เนี่ยที่เราใส่จะเป็นจุดเดียวกัน แล้วการตั้ง SL เนี่ยมีตั้งแต่การใช้นิ้วนะครับ ลากเส้นขึ้นไปนะครับ หรือใครไม่ถนัดนะครับ สามารถที่จะเข้ามากรอกนะครับเป็นตัวเลขได้นะครับ ตอนนี้ทูก็จะกรอกเป็น 4549 นะครับSL ทั้ง 4 ไม้ต้องเป็นจุดเดียวกันนะครับใส่ 4549 เข้าไปนะครับ ตรงนี้เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการรอนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราต้องใส่ TP นะครับ ทุกคนจะเห็นในฝั่ง ที่เป็นหน้าจอสีดำนะครับ มันจะมีระดับ TP1 TP2 TP3 TP4 ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราเทรดสั้นๆนะครับ เราจะมาเริ่มใส่ TP1 ก่อนนะครับ เดี๋ยวทิวรอราคา มันย่อตัวลงมานิดนึงนะครับตรงนี้เราใส่ครบไปแล้วนะครับ หลังจากที่เรา sell ไปเสร็จปุ๊บใส่ SL ครบทั้ง 4 ไม้แล้ว คราวนี้เรามาใส่ TP นะครับ ไม้แรกนะครับ เราก็กำหนดค่าของมันเท่ากับ TP1 นะครับ ที่แสดงใน indicator ได้เลยนะครับ ราคาจะอยู่โซนแถว4538 ประมาณนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ4538 นะครับ แล้วก็ใส่ TP 2 นะครับ เป็นอีกไม้หนึ่งนะครับ เราก็ใส่ TP 2 อีกไม้หนึ่งก็จะโซนราคาแถว4534 โซนแถวๆนี้นะครับ แล้วก็มาตั้งตัว TP ไม้ 2 กันนะครับไม้ 3 ไม้ 4 ที่ยังไม่ตั้งนะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวราคามันย่อลงมาใกล้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็บวกไปประมาณ 50-60 เหรียญโซนแถวๆนี้นะครับ ตรงนี้เราก็รอดูจังหวะนะครับว่าราคามันไหลมาตอนนี้มัน match TP1 ไปแล้วนะครับ คราวนี้หลักการของการเทรดสั้นนะครับ อย่าลืมว่าเรากำไรแล้วนะครับ เราต้องไม่ขาดทุนไม้นี้ เพราะนั้นเราจะทำการกันหน้าทุนใช่ไหมครับ เราจะไปดึงตอนนี้ match TP2 แล้ว เดี๋ยวทูจะเริ่มทำการนะครับดึงตัวSL ของเรานะครับ ที่วางอยู่โซนแถวๆ4549 เนี่ย ที่วาง 4549 เนี่ย เดี๋ยวดึงลงมานะครับ หน้าทุนเพื่อที่จะปิดประตูขาดทุนนะครับ จากการเทรดไม้นี้นะครับเราก็ดึงมาวางไว้นะครับที่เหลือนะครับ เราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่า ตัว ราคาที่ เรา sell ไปออเดอร์นี้นะครับ มันจะไป match ถึง TP ไหนนะครับ ตอนนี้ match ไป 2 TP แล้วใช่ไหมครับ ก็คือ TP 1 TP 2นะครับนี่ตอนนี้ทุกคนพยายามดูหน้าจอโทรศัพท์ควบคู่ไปกับ indicator นะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ตอนนี้ราคาก็ย่อลงมานะครับ ใกล้ๆถึง TP 3แล้วนะครับ แล้วก็ลุ้นกันอีกอึดใจหนึ่งนะครับว่าจะถึงหรือเปล่าตอนนี้ราคา match TP 3แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการปิดได้เลยนะครับ แต่เกียร์ทิวไม่ได้ตั้ง TP 3ไว้เนาะก็ปิดมือไปเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นไม้ TP 4นะครับ ไม้ TP 4เนี่ย เรากันหน้าทุนไว้ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครอยากที่จะ เรียกได้ว่าล็อกกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ สามารถขยับตัว SL ที่เรากันหน้าทุนไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะเรากันหน้าทุนไว้เนี่ยเราขยับลงมาได้นะครับ ขยับลงมาได้เพื่อที่จะล็อกกำไรของเรานะครับ ให้กำไรของเรามัน มากขึ้นนะครับถ้าเกิดกรณีที่กราฟย้อนกลับไปนะครับคราวนี้เราก็มาลุ้นนะครับ ตอนนี้เหลือไม้สุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนดูฝั่งที่ indicator ไว้ด้วยนะครับว่าจะถึง TP4 หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ย่อลงมาใกล้ TP4 แล้วนะครับ TP4 ของเราที่มองไว้คือ 4522.14 นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ match TP4 นะครับ เราก็ยังคงกำไรอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราดึงเส้น SL ลงมาล็อกกำไรไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ราคาไม่ถึงนะครับ แล้วก็มีการ rebound กลับไปนะครับ ตรงนี้ rebound กลับไปนะครับ เอาโห ราคาโดน SL หน้าทุนล็อกกำไรของเราไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ การเทรดสั้นๆของเราเนี่ยก็บวกไปประมาณ 357.37 เหรียญนะครับ ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า Indicator EARLY EDGE GOLD นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในการเทรดสั้นได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สามารถเทรดได้หลายสไตล์นะครับ ทั้งภาวะตลาดที่ sideway แล้วก็เป็นเทรนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ไว้มาเรียนกับทิวมันมีเทคนิคการเทรดผ่านเครื่องมือตัวนี้หลายเทคนิคเลยนะครับ บางคนชอบเทรดสั้น บางคนชอบ swing trade นะครับ บางคนชอบถือออเดอร์ run trend นะครับทำได้หมดนะครับ แล้วก็สนใจนะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับ หรือทัก มาที่ inbox ของเราได้นะครับ แล้วไว้เจอกันครับ